นะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ ด้านหลังวัดหลักสี่นะคะ เสียงดังมาก ตอนนี้นะคะมีงานก่อสร้างที่ด้านหลังวัดเนาะเขากำลังก่อสร้างอาจจะเสียงดังนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกท่านมาที่ชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวนะคะ ก็เป็นหนึ่งในชุมชนของเขตหลักสี่ที่ได้มีการเริ่มรื้อย้ายนะคะ ในส่วนของเฟสที่2นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูนะคะว่าตอนนี้เขาเริ่มรื้อย้ายกันไปถึงไหนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น บริเวณรอบๆข้างๆชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวนะคะ อันนี้เป็นวัดหลักสี่นะคะ นี่ อันนี้เป็นคลองเปรมประชากรชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปตรงนี้นะคะ โอเคเนาะเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ ว่าเขาเริ่มมีการรื้อย้ายตอนนี้ในส่วนของ เฟสที่2เนี่ยไปถึงไหนกันแล้วนะคะ
ได้รางวัลขนาดนั้นเลยเหรอได้รางวัลด้วย
ไม่ได้
โอ้บอก
ดิฉันแล้วก็ทีมงานนะคะ ก็กำลังเดินเข้าไปที่ชุมชนค่ะอันนี้ก็จะเป็นทางเดินเนาะ ดูทางเข้าก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
เล็กมากเลยอ่ะ
มอไซค์กับเดินนะคะ รถยนต์เข้าไม่ได้เหมือนเดิม
คนลือ
นะคะ โอเคเดี๋ยวอันนี้ก็เป็นจุดที่เริ่มมีการรื้อย้ายนะคะ นี่ช่างก็กำลังขน ขอถ่ายหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ขนไปกี่รอบแล้วคะ
สามรอบสี่รอบนะครับ
อันนี้เป็นช่างจากไหน ช่างรื้อไม้จากไหน
สุพรรณครับ
สุพรรณบุรีเหรอ
เสร็จแล้วครับ นี่ ย้อนหลังครับ
อันนี้รื้อไปแล้วนะคะ
เหลืออีกประมาณสัก
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ด้านในชุมชนศิษย์หลวงปู่ขาวแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้เห็น ตรงโซนที่มีการรื้อย้ายไปนะคะ ปิดหน้าผากไว้ ร้อนมากค่ะทุกคน นี่มาดูกันเลยนะคะ อันนี้รื้อไปแล้วเนาะ รื้อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวในช่วงประมาณต้นเดือนเมษาเราก็จะเริ่มมีการ ปรับพื้นที่กันแล้ว ตรงนี้ก็จะได้มีการ เริ่มสร้างบ้านใหม่ ทั้งหมดก็ประมาณ 42 หลังที่จะขึ้นในส่วนของเฟสที่2นะคะ เห็นไหม นี่ตรงนี้คือศูนย์การค้า IT Square นะคะ ของเขตหลักสี่นะคะ ฝั่งตรงข้ามฝั่งนู้น เห็นไหม ชุมชนนู้นอีกชุมชนหนึ่งเป็นคนละชุมชนนะคะ ตรงนั้นก็คือชุมชนหลักสี่พัฒนา 99 ที่เราเคยทำคลิปให้ท่านดูในคลิปที่แล้วที่ผ่านไปนะคะ นี่ เห็นไหมเห็นไหม รื้อไปแล้วนะคะ ต่อไปตรงนี้ก็จะทำเขื่อนใหม่ สวยงามมีทางเดิน ทางให้รถจักรยานได้ปั่นได้สะดวกสะดวก มอไซค์ก็จะได้ขี่สะดวกคนเดินก็จะได้ ปลอดภัยขึ้นนะคะ โอเค นะคะ เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่เราก็ได้เห็น ขั้นตอนของการรื้อย้ายไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว ใน EP ถัดไปก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ <laughs> ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นทีมช่างที่มาขนไม้นะคะ จากทาง สุพรรณบุรี นะคะ วันนี้ก็ ขอลาเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันต่อใน EP ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ